ท่านผู้ชมครับศึกเจ้ามวยไทยคู่ที่สองเป็นการพบกันในน้ำหนักมวยหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับ สมุนไพรลูกห้วงหินและประเสริฐชัยส.สกุลวงศ์เป็นมวยเล็กที่น่าชมทีเดียวนะครับคุณปัญญาคำพรเหลือในอำเภอเมืองสมุทรสาครเป็นผู้ขึ้นมอบพวงมาลัยนะครับ และรางวัลยังเหมือนเดิมครับโดยมี โรงงานอุตสาหกรรมน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมนะครับ แล้วก็มีเอสโซลูปเอ็กดีมสามฝาดำน้ำมวยชนะน็อกนั้นรับ ห้าพัน บาทจากน้ำมันเครื่องเอสโซลูปเอ็กดีสามฝาดำและถ้าเป็นการน็อกเร็วรอบเดือนหมู่บ้านนครทองปาร์ควิวทาวน์เฮาส์ราคาถูกย่านบางบัวทองและบางใหญ่โครงการน้ำไม่ท่วมโดยคุณอภิชาติปิญญาคงมอบทองคำหนักสามบาทนะครับ แล้วก็เตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนั้นถ้าน็อกผู้ต่อสู้ก็รับไป หนึ่งหมื่น บาทถ้าแตกแอนซินมอบรักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยและถ้านักมวยที่แตกและชนะด้วยนะครับเครื่องยนต์ยันมายอดเทคโนโลยีเครื่องยนต์ดีเซลมอบเงินรางวัลเลือดนักสู้ทันที หนึ่งหมื่น บาทครับ ศักดิ์สิทธิ์ภัตตาคารและคาราโอเกะครบวงจรในการบริการด้วยสนุกเกอร์คลับคาราโอเกะระดับ วี ไอ พี ห้องประชุมจัดเลี้ยงนวดแผนโบราณพร้อมสถานบันเทิงบริหารงานโดยคุณสุชาติเนียนนาถกุลมอบเงินสดให้คนละ สองพัน บาทนะครับพร้อมกันนั้นลุงฤดีแพ่งฟองสายโชว์จากสเปนครับ ยี่สิบสี่ เมษายน เอ็ดดี้ผีน่ารักกับอัลบั้มใหม่ล่าสุดชุดเอ็ดดี้ผีกูแตกและเทปเพลงตลก ตลกแสดงสดชุด โกตีเจอเอ็ดดี้วางแผงคู่กันวันนี้ครับโดยท็อปไลน์ไดมอนด์ครับ
ครับช่วงนี้ในช่วงเทศกาลนะครับมา งานรื่นเริงงานบันเทิงก็มีเยอะหน่อยครับไม่ว่ากันมาดูครับประวัติของทางด้านสมุนไพรลูกห้วงหินฝ่ายแดงนะครับเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยห้าปอนด์พอดีพอดีครับประเภทมวยเตี้ยล่ำนะครับชื่อจริงคุณประเทืองนามสกุลปลอดภัยแต่ว่าวันนี้จะปลอดภัยหรือเปล่าครับมาจากอำเภอแกลงจังหวัดระยองชกมวยมาเจ็ดสิบสองครั้งครับ ไฟล่าสุดนี่แพ้คะแนนเดชา เอ็ม สิบหก ที่อ้อมน้อยแห่งนี้แหละครับผู้จัดการและก็หัวหน้าคณะคุณสำราญถนอมวงศ์ ทางด้านน้ำเงินครับชื่อว่าประเสริฐสสกุลวงศ์เมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ครึ่ง น้ำหนักเบากว่าแต่ดูตัวใหญ่กว่าครับ ชื่อจริงประเสริฐนามสกุลชัยชนะแม่ฝ่ายหนึ่งนามสกุลปลอดภัยฝ่ายหนึ่งบอกนามสกุลชัยชนะแต่ว่าจะชนะเหมือนนามสกุลหรือเปล่าครับต้องรอดูกันมาจากอำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาครับชกมวยมาแล้วห้าสิบแปดครั้งไฟล่าสุดนี้ก็แพ้คะแนนเดชา เอ็ม สิบหก แหมดูเหมือนจะไม่ถูกโรคกับเดชาครับ คุณอุไรอินทศรผู้จัดการแล้วก็พี่ชัยอินทศรเป็นหัวหน้าคณะเอาละครับมาดูกันว่ามวยเด็กๆมวยเล็กๆอย่างนี้ จะชกสนุกสนานแค่ไหนครับกรรมการสนธยาไพรอนันต์ครับ
ยกนี้เป็นยกแรกเท่านั้นนะครับ สำหรับมวยร้อยห้าปอนด์นั้นท่านผู้ชมชมแล้วก็สนุกสนานไปด้วย แต่ว่าจะดูมวยลำหักลำโค่นแล้วก็เดี๋ยวติดตามชมคู่เอกครับสุวินเล็กกับโรเบิร์ต โอ้เล็กนี้เตะต่อยกันคล่องแคล่วว่องไวครับออกอาวุธได้ทันอกทันใจแฟนหมัดมวยทีเดียว แต่ว่าน้ำหนักของอาวุธนั้นก็อาจจะ น้อยไปตามน้ำหนักของตัวนะครับร้อยห้าปอนด์ แต่เรื่องความคล่องแคล่วว่องไวแล้วไม่ต้องห่วงครับ มาหาสอยซ้ายไปก่อนเลยกรรมการสนธยาเร่งครับยังไม่ทันใจเร่งให้ชกเร็วก็ไปเลย เตะขวาเข้าไปที่ชายโครง สัปดาห์หน้านั้นเป็นศุกร์ที่อยากจะเชิญท่านติดตามชมให้ได้ครับ เป็นมวยรอบเบียร์ช้างจะประเดิมมวยรอบเบียร์ช้างประสบชัยพบกับ สามเค นะครับ นี่ก็ติดตามชมกันได้เลยทีเดียว ภาพวงในครับประกบ ตีได้ไหม ยังไม่ถนัดครับ พุธ ยี่สิบสาม เมษายนครับพบกันที่สนามมวยดิสอนจังหวัดสระบุรีนะครับศึกยอดวันประเด็จ โดยเรือเอกประวิตรสุวรรณวิจิตรครับ คู่เอกนั้นบักโจ้สอพันนุชพบกับรุ่งทองรัชดามิวสิกคาเฟ่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ครับน่าชมครับ วางแข้งเข้าไปที่ชายโครงประเสริฐชัย สมุนไพรก็ปักหลักครับ ต่างคนต่างเตะบนคนหนึ่งล่างคนหนึ่งยิ้มทางด้านของสมุนไพรเตะตัด ในขณะที่ประสบชัยนั้นเตะสูง วางก้านคอน็อกได้นี่ทันทีครับหนึ่งมือแจจาซิน มาปักหลักกลางเวที ทั้งคู่นั้นเป็นมวยฝีไม้ลายมือครับหมดยกที่หนึ่ง ใครจะเป็นผู้ชนะเลิศก็วันเสาร์ยี่สิบหกเมษายนปลายเดือนนี้ครับ ระหว่างสิงห์ดำกับอดิรศักดิ์ครับใครจะเป็น แชมป์ของอีซูซุครับในครั้งที่เจ็ดยกที่สองครับของมวยคู่ที่สอง ฝ่ายแดงซ้ายมือสมุนไพรลูกหินหนึ่งร้อยห้าปอนด์น้ำเงินประสบประเสริฐชัยสสกุลวงศ์หนึ่งร้อยห้าปอนด์เหมือนกัน สนธยาพลายนันท์ครับบนเวที พยายามเตะตัดนะครับ แปดเมษายนถึงยี่สิบเมษายนนี้ต้อนรับสงกรานต์ครับนักร้องสาวสวยแต่งชุดฮาวายว่ายน้ำพิเศษ เปิดแบล็คหกร้อยห้าสิบบาทครับคาราโอเกะห้อง วี ไอ พี ลดเพียงสามร้อยบาทนั่นคือวงเวียนใหญ่พลาซ่าครับ โดยสุรัตน์รัตนประภากุลหรือป๋าติ่ง ที่จอดรถสะดวกสบายครับอยู่วงเวียนใหญ่ ข่าววงในพยายามจะตีเข่าครับ ต่างคนต่างตีเข้าไปที่ลำตัว สมุนไพรถูกล็อกห้องหิน สมุนไพรแก้ด้วยการเตะลำตัวประเสริฐชัย <laughs> ต้องดึงกางเกงขึ้นมาให้รัดกุมหน่อย ออกมาจดใหม่ครับประเสริฐชัยนั้นพยายามจะสืบเท้าซ้ายตามเข้าไป หาจังหวะเข้าช่วงชิงจังหวะเข้าทำ สอดตีได้ไหมมา สมุนไพรแข็งครับไม่ยอมให้ตีง่ายๆกรรมการสนธยาแยกออก ยังยังยิ้มได้ครับสมุนไพรประเสริฐชัยขยับตามเข้าไป เบียดเข้าไปช้าๆครับ เตะขวานำเข้าไปอีก เตะซ้ายไว้ สมุนไพรก็พยายามจะเตะตัดเหมือนกัน ยกนี้เป็นยกที่สอง กรรมการสนใจก็เร่งครับ ต่างคนต่างแลกเตะกันคนละที ประเสริฐชัยแถมไปอีกหนึ่งและถีบยันไว้ สมุนไพรยังคงยิ้มได้สมุนไพรเตะขวาบ้าง ทั้งคู่นั้นเป็นมวยฝีมือครับต้องหาจังหวะสอง ใครผลีผลามเข้าไปเป็นถูกตอบโต้มา อ่าโยนเข่าไว้ ถอยมาตั้งหลัก วันนี้คู่เอกของรายการนี้เป็นมวยใหญ่ครับหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์สวิตเล็กพบกับโรเบิร์ต ยกขวากินเปล่าเข้าไป ประเสริฐชัยตีเข่า สมุนไพรนั้นล็อกไว้แน่นแนบเลยนะครับไม่ยอมให้ตีง่ายๆ ประเสริฐชัยก็พยายามจะโกงมาตี สมุนไพรเอาขากันเข้าไว้ กันได้ก็กำลังวังชาดีต้องปล้ำมาอย่างดีครับกำลังหมดยกที่สอง ยกต่อไปนี้เป็นยกที่สามครับฝ่ายแดงก็คือสมุนไพรลูกวังหิน น้ำเงินประเสริฐชัยส.สกุลวงศ์ครับ ต้องการจะเปลี่ยนบรรยากาศสงกรานต์นี้ก็พบกันที่ทานทิพย์คาเฟ่ครับ ใกล้สามแยกไฟฉายมีโชว์ตลกดังทุกคืน นักร้องสาวสวยคาราโอเกะนวดแผนโบราณอบซาวน่าสมุนไพรนะครับ สปอร์ตครับทันสมัยในย่านฝั่งธน ทานทิพย์คาเฟ่อยู่ใกล้สามแยกไฟฉายครับโทรศัพท์ สี่หนึ่งสอง หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง โยนเข่าเข้าไป แลกกันครับเข้ามาก็เท้าไป หนีเข่าเขาอีก ป่าตอนนี้สมุนไพรเจอเข้าไปสองเข่า ประเสริฐชัยสอด สมุนไพรไม่ยอมให้ตีง่ายครับประกบไว้แนบเลย ประเสริฐชัยก็พยายามที่จะดึงตัวออกมาแล้วตี สมุนไพรล็อกไว้ก่อน ล็อกใต้ปีกนี่ทำไม่ได้ลำบากครับ ประเสริฐชัยพยายามจะสอดออกสอดไม่ได้ กรรมการสมยานแยกออกไป ประเสริฐชัยขยับตามครับ จะตีเข่าต้องเข้าในให้ถึงล็อกเลยล็อกไว้ ตีได้ไหม มาแข็งแล้วก็สมุนไพรดูครับ พยายามใช้เหลี่ยมโอ้ยยังพลาดจนได้ ตีดังถึงผู้บรรยายทีเดียว ในลำตัวแดงครับสมุนไพร โดนเข้าไปอีก แล้วก็พยายามที่จะแนบให้แน่นเลย เรวตะหลุดออกมาห่างลำบาก ยกนี้ยกสามแล้ว มวยเข่าต้องเข้าในครับ แต่สมุนไพรคงจะไม่ยอมง่ายๆโยนเข่าดักไว้เหมือนกัน ประกบในนะจะจะแลกเข่าก็จะเป็นรองทางด้านของประเสริฐชัย ประเสริฐชัยพยายามหาเหลี่ยมกระตุกตี ชมมวยสนุกๆต้องทุกวันเสาร์ครับทางไทยทีวีสีช่องสาม ศึกเจ้ามวยไทย สัปดาห์หน้ามวยรอบเบียร์ช้างเป็นประเดิมนัดแรกครับ สัปดาห์ต่อไป อีซูซุครับให้เกียรติชิงชนะเลิศ ตลอดสามอาทิตย์นี้มีมวยรอบตลอดครับ ต่างคนต่างตีตีเปาะตีแปะตีเข้าไป เรียกว่าตีแบบนี้ไม่เจ็บนะแต่คันๆ แต่ทางด้านประเสริฐชัยนะพยายามตีหนัก สมุนไพรนั้นตีป้อแปะไว้เรื่อยกรรมการสนใจแยกออก แยกแล้วก็เดินเข้ามาใหม่ได้ไม่เป็นไรครับ ยกที่สาม สงกรานต์นี้ ถ้าไม่รู้จะไปไหนก็ไปที่วงใหญ่พลาซ่าครับต้อนรับสงกรานต์นักร้องสาวสวยแต่งชุดฮาวายว่ายน้ำพิเศษสุด เปิดแบล็คหกร้อยห้าสิบครับคาราโอเกะห้อง วี ไอ พี ลดเพียงสามร้อยบาทครับ ป๋าติ่งสุรัตน์รัตนภากุลดูแลอย่างใกล้ชิดครับ แล้วก็ทานทิพย์คาเฟ่นั้นอยู่ใกล้สามแยกไฟฉายมีโชว์ตลกดังทุกคืนครับ นักร้องสาวสวยคาราโอเกะนวดแผนโบราณอบซาวน่าสมุนไพรสปอร์ตครับทันสมัยสุดในย่านฝั่งธน สี่หนึ่งสอง หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งครับโดยทานทิพย์คาเฟ่ครับ แลกกันต่อเดินเข้าใส่เลยประเสริฐชัย หลอกไว้ตีอีกตี เด้งได้เป็นตีครับ สมุนไพรก็ไม่ยอมให้ตีง่ายๆ แนบลำตัวไว้แน่นทีเดียว นานๆก็มีการโต้ด้วยเข่าเหมือนกัน พยายามตีโต้ครับ อยู่ทางมุมระฆังกรรมการสนธยาแยกออกไป แยกมาโผล่เข้าหากันใหม่ มวยเข่าทำยังไงได้ครับต้องเข้าใน เอาเด้งตีเหมือนกันสมุนไพร อยู่ที่กำลังวังชาครับใครจะปล้ำมาดีกว่ากัน มวยเข่าวงในนั้นต้องแข็งแกร่งครับต้องมีกำลังวังชาที่จะปล้ำฟัดคู่ต่อสู้แล้วก็หาเหลี่ยมกระตุกมาตีให้ได้ ประเสริฐชัยเดินเข้าหาสมุนไพรเตะขวาสกัด จะสอดโยนเข่า สมุนไพรได้เล่นยาวครับโยนยาวไว้ ประเสริฐชัยต้องเข้าหาปิดแล้วตี ล็อกแล้วตี การสนยาดันให้ออกจากเชือก ประเสริฐชัย จะตีสม สมุนไพรก็ตีได้ เหมือนกันเด้งมาตีเหมือนกัน ตรงนี้เริ่มสู้ครับ ตีเป็นตีกัน ตีไม่ถนัดแกะเอาไปใหม่ เอามาปักแล้วก็เดินเข้าหาครับแยกแล้วเดินเข้าไปใหม่ได้โยน อยู่ที่กำลังวังชานั้นใครจะปล้ำได้เหนียวแน่นกว่ากัน โยนเข้าไปอีก สมุนไพรใช้อาวุธยาวเตะกัดตีเหมือนกัน ประเสริฐชัยสอบ มา ตีไม่ได้ครับ โอ้แกแกร่งเหลือเกินสมุนไพร ขนาดถูกล็อกปีกสมุนไพรยัง ป้องกันตัวได้ดีทีเดียว ทำไงตีได้ไหมประเสริฐชัย มาสมุนไพรแกป้องกันตัวได้ดีครับ เล่นนะประเสริฐชัยตีไม่ถนัดเลย ยกนี้เป็นยกที่สี่ มวยเล็กครับร้อยห้าปอนด์ ตีไหนไม่ได้โยนตีจับกดมาตี หมดยกที่สี่ ยกสุดท้ายมาดูซิว่าทางด้านของประเสริฐชัยที่จะแก้มือสำเร็จหรือไม่หลังจากที่เคยแพ้ห้วงหินมาแล้วยังเฉียดฉิวทีเดียวนะครับ ก็นิดนึงครับสำหรับบางบอนพลาซ่าแหล่งบันเทิงที่มีโชว์ตลกมากที่สุดในย่านบางบอนครับ อยู่ใกล้สามแยกบางบอนริมทางรถไฟสถานที่สะดวกสบายครับ สามทุ่มเริ่มโชว์ตลกแล้วครับโดยดีดอกมาดันหม่ำจกบก บางบอนพลาซ่าดูแลโดยออสคาร์ครับ ยกสุดท้าย ประเสริฐชัยพยายามเข้าไปทำให้ได้หวังจะแก้มือครับ จะแก้มือสำเร็จหรือว่าจะเป็นการย้ำความปราชัยก็ เดี๋ยวรอให้หมดยกซะก่อน คราวที่แล้วก็ต่อยกันอย่างนี้คู่ขี้มากครับ ดูลำบากทีเดียวคราวนี้เหมือนกัน ทางด้านประเสริฐชัยนั้นพี่เลี้ยงคงบอกว่า ทำดีมาแล้วรักษาลูกให้ดีไว้ มวยอาชีพนี่ไม่เหมือนกับมวยสมัครเล่นนะครับ ตอนนี้สมุนไพรเตะได้งาม แต่ว่าประเสริฐชัยก็ยังมั่นใจครับ พยายามที่จะระมัดระวังไว้ ทั้งคู่เนี่ยปะทะกันมาแล้ว ว่าครั้งแรกนั้นสมุนไพรเป็นฝ่ายชนะคะแนนแบบเฉียดฉิวทีเดียว นัดนี้เป็นถือเป็นการล้างตากัน ทั้งคู่มั่นใจยังไงสัปดาห์หน้าอย่าลืมนะครับ มวยรอบเบียร์ช้างนัดประเดิมครับ ประสบชัยสกุลวงศ์จะพบกับ สามเค เก้าสิบหกปีนะครับ หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ สัปดาห์หน้า สัปดาห์ถัดไปเชียร์ สิงห์ดำกับอาจารย์ศักดิ์ครับพบกันในมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่เจ็ดนัดชิงชนะเลิศ ปีกลองเร่งจังหวะปลายยกสุดท้ายอีกไม่ถึงยี่สิบวินาทีครับ ทั้งคู่ก็มั่นใจครับ ประเสริฐชัยก็มั่นใจ สมุนไพรก็บอกฉันก็ทำมาเยอะเหมือนกัน แต่ต้องอยู่ที่กรรมการสามท่านข้างเวทีมีกรรมการชลอวิเศษชัยยะ ชาตรีน้อยเจริญและวิทูลไพรอนันต์ครับ ส่วนสุนิยาไพรอนันต์บนเวทีนั้นไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนได้แต่ห้ามเฉยๆ หยับเหยาะย่างเข้าไปประเสริฐชัย โหนเข้าไปจะตีเข่า ทางด้านสมุนไพรนั้นแข็งแกร่งทีเดียว เข่าในลำตัวพยายามแอนแนบไว้เลยไม่ยอมให้ประเสริฐชัยตีเข่าง่ายๆหมดยกสุดท้าย เดี๋ยวเราคงจะรู้นะครับว่าจะแก้มือสำเร็จหรือจะเพิ่ม เพิ่มความ พ่ายแพ้ให้กับตัวเองครับหรือว่าเพิ่มชัยชนะกับผู้ต่อสู้ กรรมการสนธยาดูคนสุดท้ายครับผู้ชนะก็คือ ฝ่ายแดงครับก็แปลว่าสมุนไพรชนะอีกเป็นครั้งที่สองแบบใกล้เคียงเหมือนกันครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่านึกถึงมวย โอ จี